สวัสดีครับวันนี้เราพามาดู ตำนานที่ยังมีลมหายใจมามากกว่า กี่ปีแล้วล่ะน่าจะสี่สิบ ปีแล้วนะนะครับแล้วก็ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับเป็น Final Edition นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ย ยังไม่ได้มีขายนะครับปีนี้สีของปีนี้จริงๆก็คือจะเป็นสีขาวแล้วก็สีเทานะครับปีสองพัน สองห้าหกหกนะครับ ก็ยังเป็นตัวสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับส่วนนี้จะเป็น ปีเก่านะครับเราได้รถมาจาก ยามาฮ่า Rider Club นะครับที่เกษตรนวมินทร์นะครับใครอยากลอง feel นะครับ SR สี่ร้อย ว่าเป็นยังไงนะครับสตาร์ทเท้ามันเป็นยังไงนะครับหรือว่า kick start เนี่ยมันเป็นยังไงไปลองได้ที่ Yamaha Rider Club นะครับ แต่ เราพามาดูกันก่อนดีกว่าว่าโดยรวมเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ SR สี่ร้อย คือ ตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยสี่สิบปีมีแค่เปลี่ยนในส่วนของตัวพวกดิสเบรกหน้าแล้วก็ระบบหัวฉีดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นตัวคาร์บิวเรเตอร์นะครับมาเริ่มมาที่ในส่วนของเรือนไมล์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ SR สี่ร้อย เลยนะครับ จะมีสองวงกลมๆด้านขวาจะเป็นรอบนะครับแล้วก็มีบอกเกียร์ว่างไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับจะมีอยู่ด้านขวามือทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวความเร็วนะครับแล้วก็ระยะที่เราใช้รถมาตอนนี้ใช้รถมาเกือบ สี่หมื่น โลนะฮะ นะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ก็คือหมุนเอานะครับจับทริป นะครับเผื่อบางคนเต็มถังแล้วอยากวิ่งอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ก็จับทริปเอานะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับแล้วก็จะเป็นไฟโชว์ส่วนของตัวเครื่องแล้วก็น้ำมัน นะครับ ทั้งคันเนี่ยจะเป็นจะเป็นแบบโชว์ความเป็นโครเมียมซะเยอะนะครับโครเมียมตัดกับสีดำ กุญแจได้เป็นแบบนี้ นะครับ กุญแจจะเป็นทางอันนี้เป็นสีน้ำเงิน SR สี่ร้อย สีน้ำเงิน ก็ไม่มีอะไรมากครับล็อกคงล็อกคออะไรก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยจะรวมอยู่ที่ที่เดียวเลยนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะมามาล็อกที่คอแต่เนี้ยคือออกแบบมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ในส่วนของตัวประกับทางด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำมันดิสเบรกหน้านะครับแล้วก็เป็น off run ตรงนี้นะครับจะมี off run หลายคนนี่ตกม้าตายมาแล้วครับปิด off run ไว้แล้วก็สตาร์ทไม่ติด ต้องให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟฉุกเฉินนะครับ ไม่มีสตาร์ทให้เป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคลัตช์ นะครับคลัตช์ก็จะมีตัวใครเคยใช้รถอยู่แล้วก็รู้แล้วจะเป็นตัวหมุนนะครับอยากได้อ่อนได้แข็งก็หมุนเอานะครับทางด้านประกับด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟ passing นะครับ แล้วไฟเลี้ยวแล้วก็แตรนะครับ ส่วน มือจับก็จะเป็น ออกแนววินเทจเลยนะครับ จะเป็นเหมือนตัวขีดๆจับนานๆแล้วก็นุ่มมือดีเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับ ก็จะเป็นกระจกทรงวินเทจเลย นะครับ สีเงิน แต่อันนี้คือ ดูแลระดับหนึ่งครับ จริงๆ ถ้าเกิดคุณเป็นรถตัวเองเนี่ยก็ต้องไม่มาขัดเพื่อให้ตัว โครเมียมเนี่ยดูแวววาวแล้วสวยงามกว่าเดิมนะครับ นี่เลย มาดูในส่วนของตัวไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ ทุกอย่างจะเป็นทรงกลมหมดเลย นะครับ ไฟหน้ายังเป็นในส่วนของตัวหลอดไส้อยู่นะ นะครับ ยังเป็นของหลอดไส้อยู่ คือทั้งคันเนี่ย Made in Japan ทั้งคันนะครับ บอกก่อนเลยว่า SR สี่ร้อย เอาของ Big Bike Yamaha ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Made in Japan ทั้งคันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไว้ใจเนี่ยเรื่องของ ความทนทานและความประณีต ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็เป็นทรงกลมนะครับ โช้คหน้านะครับ จะมีถุงอาจะมียางกันฝุ่นนะครับ แตรอยู่ตรงนี้นะครับ โช้คหน้านะเป็นแบบว่าธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็น upside down เป็น telescopic ธรรมดาเห็นไหมเขาใส่มีตัวกันยางหดกัน นี่ด้วยเห็นไหมเกี่ยวไว้นะครับ นี่ก็เป็นถุงตัว โครเมียมนะครับล้อเป็นของ ดี ไอ ดี ญี่ปุ่นเลยนะล้อนี่ทนแท้ๆเลยนะครับ เป็นสีสีเงินนะครับ อันนี้ใช้ยางขนาด เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับของ Bridgestone Battlax เลย อันนี้เป็นยางยางซิ่งยางดีนะครับนี่จะเป็นดิสเบรกประมาณนี้นะครับ ส่วนมาทางด้านซ้าย อันนี้เป็นตัวติดเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของตัว performance damper นะครับ เพื่อลดการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ หลังจากที่เขาติดมาให้แล้วนะครับ มันจะมีความสั่นสะเทือนเนี่ยลดน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ คนขี่ ตอนติดกับหลังติดเนี่ยเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ มีถังไอน้ำมัน นะครับไอถังถังถังดักไอน้ำมันเครื่อง นะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องจะอยู่ในตัวนี้เลย จะอยู่ในตัวเฟรมของเขาเลยนะครับ เนี่ยน้ำมันเครื่องจะอยู่ในนี้นะครับ นี่ตัวเติมน้ำมันเครื่องอยู่ข้างบนตรงนี้ นี่นะครับ เติมเข้าไปแล้วก็จะอยู่ในเฟรมเพื่อเขาหล่อเลี้ยงตัวในส่วนของตัวเครื่องยนต์ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า speed นะครับ เกียร์หน้า เกียร์หนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็งัดขึ้นหมดเลยนะครับ นี่จะเป็นที่พักเท้านะครับ นี่เป็นระบบหัวฉีดทั้งหมด ส่วนอันนี้ยังเป็นวินเทจก็คือจะเป็นในส่วนของตัวน้ำมันก๊อกสองนะครับก๊อกหนึ่งหมดคุณก็บิดบิดบิดนะครับก๊อกสองได้วิ่งได้ประมาณสักประมาณ นะครับ ก็ คุณก็เติมไปได้เผื่อมันฉุกเฉินจริงๆนะแต่จริงๆเราก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บ อของนะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไว้เกี่ยวหมวกกันน็อกนะครับ ก็ใช้กุญแจดอกเดียวเลย กุญแจก็คือใช้ทั้งสตาร์ทนะครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันอ่าฝาถังน้ำมันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลย นี่ นะครับเป็นฝาถังน้ำมันแบบนี้เลย ก็วินเทจดีไหมล่ะนะครับแล้วก็ปิด เรียบร้อยนะครับ ไล่มาก็จะเป็นตัว เห็นไหม เราล็อกหมวกกันน็อกนะครับแต่บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่แทบไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าน่าจะหายนะครับโดนตัดเหลือแต่ห่วงแน่นอนนะครับส่วน ที่เป็นโซ่เนี่ยมันเป็น โครเมียมครับถ้าเกิดคน เขาเรียกว่าไงอะคนเล่นรถมาก่อนเก่าๆเมื่อสมัยก่อนเนี่ยโครเมียมจะฮิตมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดุมล้อหรือว่าในส่วนของตัวซี่ซี่ล้อซี่ลวดอะไรเงี้ยนะครับพยายามจะเอาไปชุบโครเมียมให้มันแวววาวนะครับก็อันนี้จะเป็นตัวบังโซ่นะครับแล้วก็มี ตัวโซ่ตัวสเตอร์ยางด้านหลังเนี่ยก็ใช้ของ Bridgestone Battlax เช่นเดียวกันนะครับเป็นขนาดหนึ่งร้อยสิบนะครับเก้าสิบ สิบแปดนะครับแล้วก็อันนี้ตัวเป็นตัวกันตกนะครับกันตกพร้อมตัวเกี่ยวของ โดยตัวเบาะเนี่ยจะเป็นแบบเรียบหมดเลยนะ ผมว่านั่งนั่งสบายอ่ะเป็นเบาะขนมปังที่นั่งนุ่มสบายมากนะครับ เนี่ยเป็นแบบนั่งสามสบายเลยนะครับใครอยากไปใส่กล่องหลังก็ถอดตัวกันตกกล่องนะครับแล้วก็ไปใส่ที่ใส่กล่องหลังเอาหรือว่าไปใส่ กระเป๋าข้างได้นะครับด้านหลังทั้งหมดก็ยังเป็นโครเมียมนะครับไฟเลี้ยว เป็นแบบทรงกลมเช่นเดียวกัน นะครับไฟเบรก จะเป็นอย่างนี้เลยวินเทจไหมล่ะสีสี่เหลี่ยมสีแดงอย่างนี้เลยนะครับท่อก็เป็นโครเมียมนะครับตัวส่วนของตัวท่อรถนะครับ ก็เป็นโครเมียม ให้เสียงค่อนข้างทุ้มระดับหนึ่งนะใครอยากจะเปลี่ยนท่อก็แล้วแต่ครับมีให้เลือกหลายแบรนด์อยากดังมากน้อยแค่ไหนนะครับโช้คอัพเป็นโช้คอัพคู่นะครับสามารถปรับ แข็งอ่อนได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยอยากได้แข็งมากก็เลื่อนมาสุดเลยมันก็จะสูงขึ้นมาด้วยแหละนะครับอันนี้คือปรับสุดเลย Asian style นะครับนี่ก็จะเป็นที่เก็บของทั้งหมดเลยนี่ ในส่วนของตัว ด้านนี้นะครับเปิดมานี่จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เก็บเครื่องมือนี่ก็ล็อกไว้ นะครับปิด ในส่วนนี้จะเป็นกล่องก็คือดึงออกมานะครับแต่นี้มันติดเขี้ยวอยู่เราไม่หักถอดมามี kick start เป็น ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่สำคัญเลยก็คือตัววาล์วนะครับของตัว SR สี่ร้อย นะครับตัวนี้เลย indicator เวลาตอนเราจะสตาร์ทเราก็ต้องดูให้มันมีตาสีขาวๆขึ้นมาตรงนี้ นะครับโดยในส่วนของตัวยกวาล์วอยู่ตรงนี้เลย ยกตัวยกวาล์วอย่างนี้ก่อนนะครับ ยกเสร็จปั๊บมันก็จะเห็นเป็นตัว แล้วก็เราขยับให้เห็นตัวตาข้าวสีขาวๆนะครับถังน้ำมันทรงหยดน้ำเท่ๆนะครับอันนี้คือจะเป็น โดยรวมทั้งคันนะครับของ SR สี่ร้อย ที่เป็นระบบ เอฟ ไอ หรือหัวฉีดมาแล้วนะครับ เป็นไงไหมชอบไหม เดี๋ยวเราไปลองขี่กันดีกว่าครับ ครับหลังหลังจากทำความคุ้นชินนะครับกับเจ้า Yamaha SR สี่ร้อย มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิด ถามว่าถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยได้ขี่นะครับสตาร์ทยากไหมมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้า รู้จังหวะในการสตาร์ทนะครับ ในส่วนของตัว เอส อาร์ เอาเดี๋ยวส่วนสตาร์ทเดี๋ยวเราไปไปคุยกันอีกทีนะครับ เอา feel การขี่ก่อน มันเป็นรถคลาสสิกครับ ทุกอย่างมันยังเป็นคลาสสิกเมื่อสมัยสัก สี่สิบ ปีที่แล้ว นะครับ ยังเป็น อันนี้ยังโชคดีนะ เปลี่ยนเป็นหัวฉีด แล้วก็เป็นดิสหน้าแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นตัวดรัมเบรกแล้วก็เป็นตัวคาบูนะครับ ทุกอย่างก็ยังเป็น วิวัฒนาการเมื่อสมัย สี่สิบ ปีนะครับ มันก็มีความคลาสสิกขี่ได้เรื่อยๆ สบายๆ นะครับ ความเร็วคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินนะครับ เต็มเหนียวแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักร้อยยี่สิบเค้นๆเนี่ยประมาณเกือบร้อยสี่สิบแต่ก็มันก็เป็นการเค้นเครื่องจนเกินไปนะครับ ก็ขี่อยู่ประมาณนี้หกสิบแปดสิบผมว่า เป็นการถนอมรถไปในตัวนะครับ มุมมองทัศนวิสัยการสั่นสะเทือน ก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามสไตล์ของรถคลาสสิกซึ่งเป็นสูบเดียวลูกโต สี่ร้อยซีซี นะครับ เนี่ยขี่แล้วก็มันสบายๆเรื่อยๆเพลินๆนะครับ ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยแปดถ้าสักประมาณหกสิบเนี่ยรถจะไม่ค่อยสั่นแต่เมื่อสักเกิดสักเจ็ดสิบเกือบแปดสิบเนี่ยจะมีอาการสั่นขึ้นมานะครับ สั่นแบบสถานรู้สึกนะครับ แต่ก็เป็นสไตล์เขาอันนี้เราถ้าเกิดคนจะซื้อก็ต้องยอมรับ ในความเป็นสไตล์ของเขานะครับ รอบเครื่องนะครับเจ็ด เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในรอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที นะเนี่ยก็ขี่สบายๆตัวรถไม่สูงมากนะนะครับ ตัวรถมีน้ำหนักเบา ผู้หญิงขี่ ง่ายนะครับ ผู้ชายก็ขี่สบาย เป็นรถคลาสสิกที่ใช้งานได้ทุกวันนะครับ ถ้าหัวเข่าคุณไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เนี่ย การจราจรในเมืองเนี่ยบอกเลยไม่เป็นปัญหา เพราะว่าตัวรถทรงเขาเล็กมี engine brake เหมือนกันนะเวลาตอน change เกียร์มา เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกประกับอะไรต่างๆเนี่ย feel ตรงนี้คือ คลาสสิกเลยนะครับ ดูแล้วมีความ เอ่อวินเทจจ๋าๆนะ เห็นว่าใครที่ชอบแนวนี้ครับก็ต้องรับได้กับเขาที่เป็นแนวคลาสสิกประมาณนี้ <laughs> มีอาการว่าวเกียร์เล็กน้อยนะครับ ลากมาสักโหตอนนี้ก็เริ่มสะเทือนเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามสไตล์ เรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคนจะซื้อจริงๆนะก็อาจจะต้องแนะนำไปในส่วนของตัว ติดตั้งพวก oil cooler เพิ่มนะครับ oil cooler ที่ เป็นแบบว่าระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็ติดไฟแดงนาน นะครับเครื่องนี้ไม่มีที่ระบายอากาศนะครับมันเป็นแค่อันนี้เป็นระบายความร้อนด้วย ด้วยอากาศเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มี ลมผ่านเนี่ยมันก็จะสะสมความร้อนไว้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขี่ให้รถมันมีอากาศไหลผ่านบ้างนะครับเครื่องมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเพราะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววัดความร้อนของตัวน้ำมันเครื่องนะครับที่ติดบริเวณ ฝาถังน้ำมันเครื่องนะครับนี่น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับเห็นกันอยู่ชัดเจนนะ ก็โดยรวมอ่ะ ขี่แล้วก็สบายครับ เรื่อยๆนะไม่ได้เน้นสมรรถนะมากนะครับไม่ได้เน้น โหนโค้งหรืออะไรกันมากมายนักนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะสนุกกับโค้งมันก็ไปได้นะแต่ก็คือมันก็ไปได้ระดับหนึ่งไม่ได้แบบว่า ขี่แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สนุกสนานเหมือนรถสปอร์ตนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะไปเปลี่ยนเป็นแนว cafe racer นะครับก็ไปใส่ในส่วนของตัว แฮนด์ที่ต่ำลงไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางให้มันดู สปอร์ตสปอร์ตหน่อยท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับก็ feel โดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ขี่สบายนะครับ ไม่ได้สนุกมากมายนะครับแต่ว่าก็เท่ๆมันมีความเท่เป็นของตัวเองนะครับ SR สี่ร้อย นะใครที่ชอบ feel ประมาณนี้ก็ลองไปดูครับที่ Yamaha Rider Club นะครับ ไปแล้วไปขี่ต่อดีกว่า